สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันในสัปดาห์ฉลองเทศกาลปีใหม่นะคะคุณผู้ชม ในช่วงเวลาฉลองเทศกาลปีใหม่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะว่าไทยจะต้องมีนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็รวมถึงคนไทยที่กำลังวางแผนที่จะไปเที่ยวในต่างประเทศด้วยค่ะ ทีนี้สิ่งที่คนกำลังสนใจกันนะคะก็คือว่าสถานการณ์โควิดในต่างประเทศเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งประเทศที่ถูกจับตามองที่สุดนะคะ ในขณะนี้ก็คือประเทศญี่ปุ่นค่ะคุณผู้ชมที่มีแนวโน้มการติดเชื้อแล้วก็การเสียชีวิตสูงมากในช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้นะคะ โดยข้อมูลล่าสุดจากกรุงโตเกียวค่ะ โตเกียว Metropolitan Government นะคะได้รายงานว่าปัจจุบันสถานการณ์โรคโควิดนั้นนะคะได้ระบาดกระจายนะคะและระบบสุขภาพกำลังอยู่ในภาวะกดดันในรอบวันล่าสุดค่ะโตเกียวมีคนติดเชื้อไปกว่า 15,000 คนนะคะโดยเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปราว 10% แล้วก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตไปแล้ว 18 คนค่ะอัตราการตรวจพบว่าติดเชื้อจาก RT-PCR เนี่ยสูงถึง 40% ด้วยกันนะคะ อัตราการครองเตียงในโรงพยาบาล 53.7% และในขณะที่เตียงสำหรับผู้ป่วยรุนแรงจากโรคโควิด -19 นั้น มีอัตราครองเตียงสูงถึงราวๆ 1 ใน 3 เลยค่ะ โดยช่วงอายุที่มีการติดเชื้อมากที่สุดนะคะก็คืออายุ 20 ถึง 49 ปีค่ะ โดยปริมาณการใช้บริการปรึกษาเรื่องไข้แล้วก็โรคโควิด -19 มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ โดยนายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์นะคะรองประธานกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภาค่ะ ได้โพสต์บล็อกติด 108,900 กับหมอเฉลิมชัยในประเด็นที่ญี่ปุ่นมีการติดเชื้อโควิดถึงวันละ 200,000 คนด้วยกันนะคะคุณผู้ชมสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวก่อนไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวอย่างเราจะต้องเตรียมยาไปเองนะคะต้องซื้อประกันสุขภาพแล้วก็ใส่หน้ากากเท่าที่ทำได้ด้วยนะคะซึ่งหลังจากที่ญี่ปุ่นมีนโยบายเปิดประเทศเนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบต่อเนื่องมาจากโควิด -19 กว่า 2 ปีเศษเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทำให้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะเดินทางจากทั่วโลกนะคะหลั่งไหลเข้าไปญี่ปุ่นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนักท่องเที่ยวไทยค่ะเนื่องจากคนไทยเนี่ยสามารถเดินทางเข้าญี่ปุ่นได้โดยสะดวกไม่ต้องทำวีซ่านะคะมีการผ่อนคลายเรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองในมาตรการควบคุมโรคตลอดจนระยะการเดินทางก็ไม่ได้ไกลมากทำให้คนไทยเนี่ยเลือกที่จะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากจนค่าโดยสารเครื่องบินเนี่ยสูงขึ้นนับเท่าตัวเลยค่ะ แล้วก็เนื่องจากการที่เริ่มมีการฉลองเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แบบนี้จึงมีคนตัดสินใจเดินทางไปญี่ปุ่นมากขึ้นค่ะเราก็จะมักได้ยินข่าวค่ะว่าผู้ที่เดินทางไปญี่ปุ่นเนี่ยมักจะติดโควิดกลับมาเป็นจำนวนพอสมควรเลยทีเดียวนะคะสถานการณ์โควิดล่าสุดขณะนี้ก็ได้กลับมาจนถึงจุดที่สูงสุดอีกครั้งหนึ่งค่ะก็คือเสียชีวิตวันละ 200,000 คนแล้วก็เสียชีวิตมากถึงวันละ 250 คนด้วยกันถ้าเทียบกับไทยแล้วนะคะญี่ปุ่นมีพลเมืองมากเป็น 2 เท่านะคะกับไทยก็คือ 125 ล้านคนนะคะคุณผู้ชมเทียบกับไทยเนี่ย65 ล้านคนเมื่อปรับตัวเลขสัดส่วนแล้วเท่ากับว่าญี่ปุ่นมีผู้ติดเชื้อถึงวันละแสนคนค่ะแล้วก็เสียชีวิตถึงวันละ 125 คนด้วยกันโดยตัวเลขดังกล่าวถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากในระดับพีคของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ซึ่งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมเราก็มีผู้ติดเชื้อมากถึงวันละ 70,000 คนนะคะแล้วก็เสียชีวิตถึงวันละ 129 คนเป็นตัวเลขระดับเดียวกับญี่ปุ่นในขณะนี้นะคะแม้คนไทยจะมีการระมัดระวังตัวกันสูงมากก็ตามแต่ความรู้สึกตอนนี้สำหรับการไปเดินทางในญี่ปุ่นอาจจะดูผ่อนคลายไปมากทีเดียวค่ะนายแพทย์เฉลิมชัยยังมีการเตือนเพิ่มเติมอีกนะคะว่าญี่ปุ่นในช่วงปีใหม่เนี่ยนะคะจะมีโรงพยาบาลปิดทำการเป็นจำนวนมากการหาซื้อยาก็จะทำได้ยากนะคะซึ่งจะแตกต่างจากประเทศไทยค่ะและที่สำคัญก็คือค่ารักษาพยาบาลแพงมากด้วยนะคะดังนั้นคนไทยที่จะไปญี่ปุ่นควรที่จะซื้อประกันสุขภาพให้มีวงเงินครอบคลุมที่มากเพียงพอนะคะควรที่จะเตรียมยาเบื้องต้นในการรักษาอาการไข้ไอลดน้ำมูกอะไรแบบนี้ไปด้วยนะคะระหว่างเดินทางก็คือพยายามที่จะใส่หน้ากากให้มากนะคะฉีดวัคซีนให้ได้อย่างน้อย 3 เข็มนะคะส่วนกลุ่มเสี่ยง 608 ควรที่จะตัดสินใจเดินทางไปท่องเที่ยวในช่วงที่อาการโรคประจำตัวสามารถควบคุมได้ดีนะคะ และก็การที่จะ ดูแลตัวเองที่นั่นเนี่ยก็คือควรที่จะสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลาด้วยแล้วก็คือสวมให้มากที่สุดอาจจะมีผ่อนคลายได้บ้างนะคะคุณผู้ชมนอกจากสถานการณ์โควิดในประเทศญี่ปุ่นจะรุนแรงแล้วสถานการณ์ที่จีนก็รุนแรงเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมในขณะที่จีนกำลังใกล้ที่จะเปิดประเทศนะคะซึ่งนายฟูมิโอะคิชิดะค่ะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้เปิดเผยเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะว่าญี่ปุ่นจะมีการยกระดับขั้นตอนการควบคุมบริเวณพรมแดนนะคะต่อนักท่องเที่ยวที่มาจากจีนเนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดในจีนยังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยจีนจะเปิดพรมแดนอีกครั้งนะคะในวันที่ 8 มกราคมปี 2566 แล้วก็ยกเลิกมาตรการกักตัวที่เคยบังคับใช้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ด้วยนะคะ ซึ่งประเด็นการเปิดประเทศของจีน ไทยก็ต้องมีการวางแผนเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าในช่วงปีใหม่เองจะต้องมีนักท่องเที่ยวบางส่วนมา แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตรุษจีนค่ะคุณผู้ชมที่จะมีนักท่องเที่ยวจีนหลั่งไหลเข้ามาที่ไทยนะคะคุณผู้ชมคะในสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงอันตรายของน้ำตาลค่ะคุณผู้ชมแต่เราเองก็ขาดน้ำตาลไม่ได้ ดังนั้นเราจะรับประทานหวานอย่างไรให้พอดีคลิปนี้มีคำตอบกับคลิปหวานนี้เบอร์ไหนลดหวานลดโรคค่ะ
เบลอ เบลอ ผมร้อนจนร่างกายเบลอ และเบลอมาเจอ
Oasis.
Oasis is over there.
ผมดีใจมาก และอยากไปที่นั่นเร็วที่สุด ผมเลยเบลอกลายเป็นกิ้งก่าทะเลทรายให้ความรู้หน่อย กิ้งก่าทะเลทรายหรือ frilled neck lizard เป็นสัตว์ที่วิ่งได้เร็วมากด้วยขาหลังเพียงสองขา มีแผงคอที่แผ่ออกเวลาที่ตื่นเต้นนอกเรื่องไปหน่อย ผมยังคงเบลอต่อไป ผมเบลอไปเจอร้านกาแฟ
คุณครับ
เบลอไปเจอสาวสวยคนนี้
เอากาแฟเย็น
ได้ค่ะ
<coughs> ขอแนะนำเกมความหวานใหม่ 5 ก็หวานอันตราย 4 ก็หวานอันตราย 3 ก็หวานอันตราย
หยุดก่อน เอาระดับสองหวานน้อยครับ
อันนี้เหรอ
เออใช่ครับ
แหม ถึงจะเบลอร์ แต่ก็ยังสั่งเบอร์หวานได้
ไม่เกินระดับ 2 ไม่เกิน 2 ช้อนชา ลดหวานลดโรคจากสสส.
นี่ก็คือคลิปที่จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าทานหวานให้พอดีเนี่ยเราก็สามารถที่จะระวังเรื่องโรคได้นะคะ เทศกาลปีใหม่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คือเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ เนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงของการหยุดยาวด้วยนะคะ ทางสาธารณสุขค่ะได้มีการเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้มีการแถลงข่าวปีใหม่ 2566 ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุย้ำขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับและยังต้องเข้มป้องกันโรคโควิด -19 ด้วยนะคะเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมดร.สาธิต ปิตุเตชะค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ทเรศ กัสนัยรวิวงศ์ค่ะอธิบดีกรมควบคุมโรคดร.สุปรีดาอดุลยานนท์ค่ะผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพผู้แทนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะได้แถลงข่าวถึงชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับณบริเวณรอยัลพารากอนฮอลล์ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะดร.สาธิตค่ะได้กล่าวว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ที่กำลังจะมาถึงนี้ประกอบกับไทยนะคะมีนโยบายส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศค่ะเพื่อสร้างรายได้ให้กับคนไทยนะคะโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวค่ะทำให้มีการใช้รถใช้ถนนเพิ่มมากขึ้นกระทรวงสาธารณสุขมีความห่วงใยประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือเดินทางในช่วงปีใหม่ให้ปลอดภัยจากอุบัติเหตุได้กลับบ้านอยู่กับครอบครัวอย่างอบอุ่นและมีความสุขนะคะจึงขอให้ระมัดระวังสุขภาพของตนเองและคนรอบข้างโดยต้องเข้มงวดเรื่องมาตรการป้องกันเนื่องจากยังพบการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในหลายพื้นที่หากต้องอยู่ในสถานที่ที่มีคนหมู่มากขอให้สวมหน้ากากอนามัยและควรที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ให้ครบอย่างน้อย 4 เข็มค่ะโดยฉีดกระตุ้นเมื่อได้รับเข็มสุดท้ายเกิน 4 เดือนนะคะแล้วก็มีการกล่าวเสริมต่อนะคะว่าในการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ค่ะมักจะมีการดื่มสุราร่วมด้วยจึงมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะมีผู้ขับขี่มากกว่าครึ่งค่ะที่ดื่มแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตดังนั้นหากที่จะต้องรับผิดชอบขับรถนะคะจะต้องไม่ดื่มสุราค่ะแต่ถ้าจะดื่มสุราก็ต้องห้ามขับรถนะคะโดยให้ยึดหลักขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับค่ะเพื่อความปลอดภัยของตนเองและเพื่อนร่วมทางทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้กำชับนะคะให้อสม.ทั่วประเทศค่ะดูแลประชาชนในพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและผู้ที่เกี่ยวข้องที่ด่านชุมชนนะคะโดยประเมินสภาวะมึนเมาแล้วก็คัดกรองผู้ที่ดื่มแล้วขับค่ะเพื่อสกัดกั้นไม่ให้ออกไปขับขี่บนท้องถนนตามวิธีประเมินที่ได้รับแจ้งนะคะให้ทราบรวมถึงสอดส่องเฝ้าระวังร้านค้าในชุมชนไม่ให้ฝ่าฝืนกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะโดยเฉพาะการขายในสถานที่และเวลาที่ห้ามจำหน่ายนะคะรวมถึงการขายให้เด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีด้วย นอกจากนี้ค่ะยังสนับสนุนความรู้ในการป้องกันอุบัติเหตุผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart อสมค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะส่งเสริมความรู้สู่ชุมชน ทั้งเคาะประตูบ้านนะคะ สื่อสารผ่านผู้นำชุมชน แล้วก็สื่อในชุมชน แล้วก็ยังพัฒนาอสม แล้วก็จิตอาสาด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะคะ ให้มีความรู้ในเรื่องของการประถมพยาบาลนะคะ ทักษะการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุฉุกเฉินทางท้องถนนอย่างถูกวิธี ก่อนที่จะส่งต่อให้บุคลากรทางการแพทย์ หรือว่าสถานพยาบาลอย่างปลอดภัยด้วย ลดการเสียชีวิตหรือความพิการนะคะ รวมทั้งขอให้เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของพฤติกรรมความปลอดภัยที่โดยที่จะช่วยกันปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะ ซึ่งจะช่วยป้องกันหรือลดจำนวนอุบัติเหตุให้กับคนได้ถึง 1 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะนายแพทย์โอภาสยังได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าได้สั่งการค่ะให้หน่วยงานแล้วก็โรงพยาบาลในสังกัดเนี่ยนะคะ สนับสนุนการทำงานของศูนย์อำนวยการปลอดภัยทางถนน โดยที่จะเปิดศูนย์ปฏิบัติการทางด้านการแพทย์ค่ะคุณผู้ชมและสาธารณสุขที่ส่วนกลางและจังหวัด เป็นศูนย์ประสานนะคะและสนับสนุนการทำงานตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และโรงพยาบาลค่ะสนับสนุนการทำงานของชุดปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้นของอปทนะคะ ฝึกทักษะของโรงพยาบาลและเครือข่ายภาครัฐ และเอกชนในทุกระดับนะคะ เพื่อที่จะเตรียมหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉินพร้อมเจ้าหน้าที่ทุกระดับ รวมทั้งหน่วยปฏิบัติการทางอากาศและก็ทางเรือค่ะ จัดหน่วยกู้ชีพระดับพื้นฐานและระดับสูงนะคะ ประจำบนเส้นทางสายหลักนะคะ ที่มีจุดตรวจและก็จุดบริการที่อยู่ห่างกันมากๆ เพื่อให้การรักษาพยาบาลมีเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนกรณีที่บาดเจ็บ เจ็บป่วยฉุกเฉินหรือวิกฤตเนี่ยสามารถที่จะรับบริการที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้นะคะ โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายภายในระยะเวลา 72 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ตามนโยบายเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ทุกที่นะคะ และยังมีการขอให้โรงพยาบาลทุกแห่งค่ะ เพิ่มบุคลากรเป็น 120 ถึง 130% นะคะ เตรียมห้องฉุกเฉิน ห้องผ่าตัด ห้อง ICU ระบบส่งต่อ รวมถึงดำเนินการเจาะเลือดตรวจระดับแอลกอฮอล์ของผู้ที่ขับขี่นะคะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุตามคำขอของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ กรณีที่ไม่สามารถที่จะเป่าลมหายใจผ่านเครื่องตรวจได้ค่ะ นอกจากนี้ยังขอให้ป้องกันความรุนแรงในสถานพยาบาลนะคะ โดยประสานตำรวจท้องที่มาตรวจตราความเรียบร้อยเป็นระยะ ในกรณีที่มีผู้เข้ารับบริการจากเหตุทะเลาะวิวาทนะคะ ให้รีบแจ้งเหตุเพื่อที่จะส่งเจ้าหน้าที่และกำลังพลให้เพียงพอต่อการระงับเหตุนะคะ เพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ป่วยแล้วก็ญาติที่มารับบริการด้วยนะคะ แล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุขั้นเด็ดขาดเพื่อที่จะให้เป็นตัวอย่างด้วย สำหรับการรณรงค์ส่งเสริมความปลอดภัยทางท้องถนนเนี่ยนะคะก็ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม.ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ค่ะตั้งด่านชุมชนนะคะด่านครอบครัวร่วมกันสกัดกั้นกลุ่มเสี่ยงอุบัติเหตุนะคะเพื่อที่จะแสดงความห่วงใยต่อชุมชนรวมไปถึงให้ความรู้แก่ประชาชนในการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่กับครอบครัวอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
เรื่องสั้น 7 วันอันตราย พนักงานโรงงานแห่งหนึ่งหลังเลิกงานขณะที่กำลังจะกลับบ้านเพื่อไปฉลองส่งท้ายปีกับแฟนสาว ก็ได้เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น มีสติขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ปีใหม่นี้กลับบ้านปลอดภัยกันทุกคนนะคะ
ค่ะกลับมากับรายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชม เมื่อไม่นานมานี้ค่ะคุณผู้ชมมีกีฬาชนิดใหม่ค่ะที่กำลังเป็นกระแสฮือฮามากในโซเชียลอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือ Teqball ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งว่ากันว่าเป็นกีฬาที่เป็นลูกผสมระหว่างฟุตบอลปิงปองแล้วก็ตะกร้อค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมถึงกีฬา Teqball ก่อนเลยกันแล้วกันนะคะ Teqball เนี่ยได้ถูกคิดค้นแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นนะคะ เมื่อปี 2012 ค่ะ โดยผู้ที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอล 3 คนในประเทศฮังการีนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออดีตผู้เล่นมืออาชีพอย่างกาบอร์เบอร์ชานีค่ะคุณผู้ชม ร่วมกับนักธุรกิจชาวฮังการีนนะคะ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ซึ่งต้นไอเดียเนี่ยมาจากกาบอร์เบอร์ชานีเคยเล่นฟุตบอลบนโต๊ะปิงปองมาก่อนนะคะ แล้วก็คิดว่าการออกแบบแนวนอนของโต๊ะเนี่ยทำให้ลูกบอลเนี่ยไม่ค่อยกระดอนไปเข้าหาผู้เล่นเท่าไหร่นะคะ เขาก็เลยคิดค้นว่าถ้าหากว่าโต๊ะงอลงเนี่ยนะคะ จะช่วยให้ลูกบอลกระดอนไปที่เท้าได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นค่ะ มหาวิทยาลัยบูดาเปสต์ก็มาช่วยออกแบบนะคะ แล้วก็พัฒนาจนออกมาเป็นโต๊ะที่เราเห็นในปัจจุบันนี้นะคะ โดย Teqball เริ่มเข้ามาในไทยเมื่อปีที่แล้วนี่เองค่ะ คุณผู้ชม ซึ่งเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ เป็นประธานในพิธีรับมอบโต๊ะ Teqball นะคะ จากสถาบันกีฬา Teqball นานาชาติ โดยมีพณท่านดร.ซันดรอซีโปสค่ะ เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งฮังการี และนายเกกอรีมูรานีนะคะ หัวหน้าฝ่ายความสัมพันธ์ทางการทูตแล้วก็ CSR สหพันธ์กีฬา Teqball นานาชาตินะคะ ณ The Glass House Park นายเลิศนะคะ รัฐมนตรีพิพัฒน์ได้กล่าวนะคะว่ากีฬา Teqball เนี่ยค่ะเป็นกีฬาชนิดใหม่ที่ได้รับการผลักดันค่ะและสนับสนุนจนประสบความสำเร็จเป็นกีฬาระดับนานาชาตินะคะและเป็นที่สนใจอย่างแพร่หลายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วนะคะโดยการทำงานของสหพันธ์กีฬา Teqball นานาชาติซึ่งเป็นกีฬา Teqball นั้นมีการผสมผสานการเล่นระหว่างกีฬาเทเบิลเทนนิสแล้วก็กีฬาฟุตบอลนะคะส่งผลให้กีฬา Teqball ค่ะได้รับการบรรจุชนิดกีฬาในการแข่งขันเอเชียนบีชเกมนะคะแล้วก็กีฬายูโรเปียนเกมอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีเป้าหมายที่จะเข้าบรรจุในการแข่งขันเอเชียนเกมแล้วก็โอลิมปิกเกมในอนาคตนะคะทั้งนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้เห็นถึงความสามารถของวงการกีฬาที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้นจึงเตรียมที่จะเร่งผลักดันค่ะให้ Teqball เนี่ยนะคะเป็นที่รู้จักแพร่หลายในวงการกีฬาไทยนะคะเพื่อที่จะสร้างกีฬานักกีฬาหน้าใหม่นะคะให้พร้อมสำหรับการแข่งขันกีฬา Teqball ทั้งในระดับชาติแล้วก็ระดับนานาชาติด้วยนะคะโดยกีฬา Teqball เนี่ยนะคะคุณผู้ชมได้เปิดตัวขึ้นในปี 2014 ค่ะคุณผู้ชมในประเทศฮังการีนะคะเป็นกีฬาที่ใช้ทักษะของกีฬาฟุตบอลเป็นพื้นฐานนะคะมีอุปกรณ์การเล่นเพียงแค่โต๊ะทรงโค้งแล้วก็ลูกบอลค่ะโดยที่จะให้ผู้เล่นทั้งสองฝั่งค่ะใช้อวัยวะต่างๆของร่างกายยกเว้นมือและแขนนะคะส่งลูกบอลโต้ตอบกันไปมาค่ะส่วนการนับแต้มจะคิดจากการที่ลูกบอลไปสัมผัสโต๊ะฝั่งตรงข้ามคล้ายกับกีฬาปิงปองนะคะโดยลักษณะการเล่นก็จะไม่มีการปะทะกันระหว่างผู้เล่นนะคะแล้วก็เป็นกีฬาที่ผู้เล่นจะได้เสริมสร้างทักษะพื้นฐานทางกีฬาหลายด้านไปพร้อมกันค่ะทำให้กีฬา Teqball ได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศมีประเทศสมาชิกทั้งหมด 46 ประเทศทั่วโลกค่ะตั้งอยู่ณสมาพันธรัฐสวิสนะคะมีวัตถุประสงค์ที่จะพัฒนากีฬา Teqball ให้แพร่หลายไปทั่วโลกซึ่งในช่วงแรกๆค่ะทางสหพันธ์กีฬา Teqball นานาชาติก็ได้โรนัลดินโญ่ค่ะอดีตนักกีฬาฟุตบอลชาวบราซิลเป็นหนึ่งในทูตกีฬานะคะที่จะเผยแพร่ไปยังนักกีฬาฟุตบอลอาชีพชื่อดังแล้วก็ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายในปัจจุบันนะคะสำหรับกติกาการแข่งขันค่ะจะใช้ระบบการเล่นแบบ 12 แต้มค่ะคุณผู้ชมแทนแบบเดิมคือ 20 แต้มนะคะผู้เล่นทีมที่ทำแต้มได้ 3 เซตก่อนค่ะจะเป็นผู้ชนะการแข่งขันการเสิร์ฟก็คือการใช้อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งค่ะในการเสิร์ฟยกเว้นมือและแขนนะคะแล้วก็ส่งลูกบอลข้ามตาข่ายตกลงบนพื้นโต๊ะฝั่งตรงข้ามนะคะโดยที่ห้ามลูกบอลสัมผัสกับตาข่ายนะคะผู้เสิร์ฟค่ะมีโอกาสเสิร์ฟได้ 2 ครั้งด้วยกันค่ะคุณผู้ชมต้องเสิร์ฟจากด้านหลังของโต๊ะ 2 เมตรนะคะโดยห้ามเหยียบเส้นหลังแล้วก็ไม่ออกจากแนวโต๊ะด้านข้างนะคะเมื่อฝั่งเสิร์ฟชนะ นะคะการเสิร์ฟในลูกนั้นๆค่ะผู้ที่ทำการเสิร์ฟอยู่แล้วก็ให้ทำการเสิร์ฟต่อนะคะโดยผู้เล่นเนี่ยนะคะจะเสิร์ฟ ถ้าเสิร์ฟแบบฝั่งเดิมติดกัน 4 แต้มเนี่ยนะคะก็จะต้องเปลี่ยนฝั่งค่ะห้ามใช้อวัยวะส่วนเดิมนะคะสัมผัสลูกบอลติดต่อกัน 2 ครั้งแล้วก็ห้ามอวัยวะส่วนเดิมส่งลูกบอลไปยังแดนของฝั่งตรงข้ามติดต่อกัน 2 ครั้งนะคะผู้เล่นแต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้อวัยวะใดก็ได้ค่ะคุณผู้ชมยกเว้นมือแล้วก็แขนสัมผัสลูกบอลได้มากที่สุด 3 ครั้งในการส่งลูกบอลไปแดนของฝั่งตรงข้ามส่วนการแข่งขันประเภทคู่เนี่ยแต่ละทีมจะสัมผัสลูกบอลได้มากที่สุด 3 ครั้งแต่ว่าจะต้องมีการส่งบอลให้ทีมของตนเองอย่างน้อย 1 ครั้งค่ะห้ามสัมผัสตัวผู้เล่นฝั่งตรงข้ามและโต๊ะระหว่างการแข่งขันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากลูกฟุตบอลเนี่ยสัมผัสกับขอบโต๊ะจะต้องเสิร์ฟใหม่นะคะประเภทของการแข่งกีฬาจะประกอบด้วย 3 ประเภทด้วยกันนะคะมีแบบเดี่ยวด้วยนะคะแบ่งเป็นชายหญิงแบบคู่ก็จะเป็นคู่ชายคู่หญิงนะคะแล้วก็แบบคู่ผสมซึ่งหลังจากการฝึกซ้อมไม่นานเนี่ยทางสมาคมก็ได้ส่งนักกีฬาไปแข่งนะคะเมื่อวันที่ 23-27 พฤศจิกายนที่ผ่านมากับการแข่ง Teqball World Championship ที่ประเทศเยอรมนีนะคะซึ่งการแข่งครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการเชิญเราไปแข่งนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นการแข่งครั้งแรกของทีมชาติไทยและเราก็สามารถทะลุเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ด้วยแม้จะเป็นการแข่งในครั้งแรกก็ตามนะคะโดยประเภทชายคู่เนี่ยไทยก็ได้รางวัล Favorite Team ด้วยนะคะซึ่งเทคนิคการทำแต้มของไทยก็คือจะใช้ทักษะกีฬาของเซปักตะกร้อค่ะก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับหลายๆประเทศทั้งในยุโรปและอเมริกาใต้เพราะว่ากีฬาเซปักตะกร้อนั้นไม่มีบรรจุในโอลิมปิกค่ะคุณผู้ชมมันก็เลยเป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้นตาสำหรับเขาเท่าไหร่นะคะแล้วก็สร้างความประทับใจแล้วก็ทำให้เทคนิคการทำแต้มของไทยเนี่ยเป็นที่พูดถึงมากๆเลยค่ะในโลกโซเชียลแล้วก็การที่หลังจากแข่งจบแล้วเนี่ยนะคะไม่ได้จบแค่นั้นค่ะแต่ทางเยอรมันก็ได้จัดการแข่งกาล่าแมตช์นะคะก็คือการเป็นการแข่งแมตช์พิเศษอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะก็คือเป็นการแข่งแมตช์พิเศษค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่การแข่งจริงนะคะระหว่างทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติบราซิลนะคะเรียกได้ว่า Teqball เนี่ยก็ถือว่าเป็นความหวังใหม่ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้แล้วไม่แน่ว่าด้วยเทคนิคที่ไทยทำในการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยค่ะอาจจะทำให้มีการประชุมเพื่อที่จะเปลี่ยนกฎการแข่งขันหรือเปล่านะคะเพราะว่าการที่ไทยขึ้นทำแต้มแบบนั้นค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็รับลูกได้ยากเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็กลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เฮ้ย มีคนทักชวนเล่นการพนันออนไลน์ด้วยอะเล่นดีไหมนะ
จะมัวคิดทำไมล่ะนัตตี้ การพนันออนไลน์เงินดีจะตาย ไม่เห็นจะมีใครโดนจับเลย
ตั้งสตินะนัตตี้ รู้หรือเปล่าการพนันออนไลน์ ผิดกฎหมายมีโทษทั้งจำทั้งปรับ พอเสียก็อยากได้คืนส่งผลกระทบทั้งการงาน ครอบครัวและคนรอบข้าง รวมถึงจะเป็นปัญหาของสังคมด้วยนะนัตตี้
กลับไปทำงานที่เรารักดีกว่า
มีสติรู้เท่ารู้ทัน ใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์นะคะทุกคน
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคุณผู้ชม เรื่องเล่าในต่างแดนคุณผู้ชมวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่ทะเลทรายที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศนามิเบียกันค่ะทะเลทรายนามิบค่ะคุณผู้ชมคือทะเลทรายที่สวยงามแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะคะซึ่งนามิบมาจากภาษาของชาวพื้นเมืองนะคะหมายความว่าดินแดนอันกว้างใหญ่ค่ะคุณผู้ชมมีพื้นที่ราวๆ 80,000 ตารางกิโลเมตรนะคะทอดยาวเลียบชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกที่ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งประเทศนามิเบียนะคะทอดตัวยาวตั้งแต่ประเทศแองโกลาทางทิศเหนือนะคะทาบชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกในประเทศนามิเบียไปสุดที่แม่น้ำออเรนจ์ตรงพรมแดนระหว่างประเทศนามิเบียกับประเทศแอฟริกาใต้ค่ะมีความยาวประมาณ 20,000 กิโลเมตรมีช่วงความกว้างตั้งแต่ 10 ถึง 160 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 50,000 ตารางกิโลเมตรเลยค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในทะเลทรายที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะโดยคาดว่ามีอายุอย่างน้อย 55 ล้านปีนะคะโดยสภาพทั่วไปเนี่ยก็คือจะเป็นความเวิ้งว้างนะคะแล้วก็ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะจะมีแม่น้ำควีเซปค่ะซึ่งไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกที่อ่าววอริสนะคะทางเหนือเป็นที่ราบกรวดนะคะเขาเรียกว่าชายฝั่งโครงกระดูกเพราะว่าในอดีตเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีทั้งเรือแล้วก็คนขึ้นมาฝั่งเพื่อที่จะมาล้มตายที่นี่นะคะ สำหรับสถานที่ที่มีชื่อเสียงของที่นี่นะคะเขาก็เรียกว่า Dead Valley ค่ะมันก็จะมีเขาเรียกว่าบึงแห่งความตายนะคะก็คือว่าจะเป็นอดีตต้นคาเมลโทนค่ะคุณผู้ชมเป็นพืชตระกูลอาคาเซียนะคะซึ่งเคยเขียวชอุ่มมาก่อนนะคะแต่ด้วยสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนไปค่ะคุณผู้ชมแล้วก็สายน้ำจากแม่น้ำคาเซปนะคะถูกกีดขวางด้วยเนินทรายนะคะทำให้ออกมาเป็นสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมคะก็คือเหลือไว้แต่แอ่งโคลนสีขาวแล้วก็ต้นคาเมลโทนที่ยืนต้นตายอยู่ท่ามกลางเนินทรายเนี่ยนะคะซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงที่สุดนะคะซึ่งนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีต้นไม้ค่ะจริงๆในภาพเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นนะคะแต่เป็นต้นไม้เขาเรียกว่า Cleaver Tree ค่ะเป็นต้นไม้กลับหัวแบบในภาพนี้นะคะซึ่งอันนี้ไม่ใช่ในบริเวณทะเลทรายนะคะต้นไม้กลับหัวเนี่ยเป็นประเทศประจำเป็นต้นไม้ประเทศประจำประเทศนามิเบียนะคะก็คือเป็นพืชในว่านหางจระเข้ขนาดยักษ์ที่ออกดอกเป็นสีเหลืองค่ะที่มีฉายาแบบนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าส่วนบนของต้นคล้ายกับรากนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะซึ่งนี่ก็คือความมหัศจรรย์แล้วก็ความสวยงามที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนที่เวลาจะหมดลงค่ะคุณผู้ชมสิ่งไม่ดีในปี 2565 ก็ขอให้ทิ้งไปนะคะแล้วก็เราก็จะเริ่มต้นปีใหม่ในปี 2566 ค่ะสำหรับในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ดิฉันและทีมงานค่ะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีปีใหม่ 2566 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ